นั่งให้มันสบายๆก่อน ในเช้าวันนี้เป็นเช้าของวัน พุธ ที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2564 ตรงกับวัน แรม 8 ค่ำเดือน 10 อีกวันหนึ่งสองวันเดือนกันยายนก็จากเราไป แต่ไม่รู้ว่าอีกกี่ภพกี่ชาติกี่ล้านภพกี่ล้านชาติ จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะหนทางที่จะไปเนี่ยมันมีมากมาย ตามแรงบุญแรงบาปที่กระแสจิตวิญญาณจะเดินทาง ถ้ามีบุญกุศลเป็นเครื่องนำพามีธรรมะเป็นเครื่องชักจูง เป็นแสงสว่างนำทางก่อนจิตดวงสุดท้ายจะแยกจากร่าง จิตเตอสังกิลิเถสุขติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้วสุคติก็ย่อมเป็นอันหวังได้ กระแสจิตวิญญาณก็ต้องเดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปสู่สวรรค์บ้าง ไปสู่พรหมบ้าง ถ้ายังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจ้า ชั้นสูงสุดคือพระอรหันต์ จะต้องเวียนมาอีกครั้ง มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย แม้แต่ถึงพระโสดาบันแล้ว โอกาสจะกลับมาเกิดในโลกมนุษย์ก็มีถึง7ครั้ง ถ้าเป็นพระสกิทาคา ก็มาเกิดอีกครั้งหนึ่ง <coughs> บนโลกมนุษย์ ถ้าเป็นพระอนาคามีก็เกิดในสุทธาวาส5แล้วก็บรรลุธรรมที่ พรหมเลย <coughs> แต่ถึงมีบุญขนาดไหนหากยังเป็นปุถุชนอยู่ ก็ต้องกลับมาเกิดในโลกมนุษย์นี้อีก จะพบศาสนาหรือไม่พบกัลยาณมิตรหรือไม่ อันนั้นก็แล้วแต่บุญวาสนา ที่เคยสร้างเคยทำไว้กับใครที่ไหนอย่างไร ถ้ามีบุญกุศลเพียงพอได้พบกัลยาณมิตรเกิดมาพบพระพุทธศาสนามีสัมมาทิฏฐิ ก็จะได้สร้างบุญสร้างกุศลเพื่อนำพาดวงจิตวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดีหรือสู่ความเป็นพระอริยเจ้า แต่หากว่าจิตดวงสุดท้ายก่อนที่จะตายก่อนกายจะแตก จิตไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์ที่เป็นบาปอกุศลล่ะ จิตเตสังเกลิเถทุคติปาติกังขาเมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุคติก็ย่อมเป็นอันหวัง ทุคติทุนี่แปลว่าชั่วแปลว่าหยาบ ภพภูมิที่ไม่ดีไม่งามก็มีนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อันนี้ไปเพราะแรงบาปแรงกรรม ใช้โทษแห่งบาปแห่งอกุศล ใช้หนี้บาปหนี้กรรมจากการพูดไม่ดี ที่อาตมาพูดบ่อยๆอบรมกันบ่อยๆอย่าง แม่ขาวแม่ชีพระสงฆ์องค์เณรญาติโยมทั้งหลาย โดยเฉพาะผู้อยู่วัด บ่นบ้างดุบ้างว่ากล่าวหนักๆบ้าง มันไม่ใช่ด่าคนหรอก ด่ากิเลสด่าความโง่ คิดว่าตนเองเก่งตนเองแน่ไปพูดไม่เหมาะไม่ควร ทะเลาะวิวาทใส่ร้ายป้ายสีนินทาคน ตัวนี้แหละมันจะพาไปสู่นรก เก่งเมื่อไหร่ คำพูดที่ไม่ประกอบด้วยศีลด้วยธรรมไม่ขาดไม่มีสติ คำพูดที่ขาดสติสัมปชัญญะขาดปัญญา มันจะพาบุคคลผู้พูดนั้น ไปสู่นรก ไปสู่เปรต ไปสู่อสุรกายไปสู่สัตว์เดรัจฉาน เมื่อใช้บาปกรรมเบาบางแล้ว เวียนมาเกิดในโลกมนุษย์อีกครั้งนี่คือมันต้องมา ไม่ใช่ว่าไปไม่กลับมันกลับมาอีกแน่ แต่มันจะมา อีกกี่วันเวลากี่ภพกี่ชาติกี่ล้านกี่โกฏปี จะมาในลักษณะไหน แม้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ถ้าผลบาปมันส่งผลอยู่เศษบาปเล็กๆน้อยๆหูหนวก แต่เกิดตาบอดแต่เกิดหรือมาบอดหนวกที่หลังก็แล้วแต่ ร่างกายไม่สมประกอบพิกลพิการขี้ริ้วขี้เหร่ยากจนโง่เขลาเบาปัญญา โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนออดออดแอดแอด ลูกก็ไม่ได้ดังตัวผัวเมียก็ไม่ได้ดังใจ ข้าทาสบริวารก็มีแต่คนสร้างปัญหา มีแต่เรื่องทุกข์ใจลำบากใจอยู่ตลอดเวลา นั่นคือผลของบาป แต่ส่วนผู้ที่ไปสู่สุคติ สุแปลว่าดีแปลว่างามแปลว่าง่ายไปสู่ที่ดีที่งามที่ง่ายสะดวกสบายเป็นทิพย์ สวรรค์พรหมนะ เป็นเพราะผลของบุญกุศล อย่างที่โยมพากันลงวัดลงวา ได้กราบพระได้ไหว้พระได้บูชาดอกไม้ แต่งดอกไม้เนี่ยไม่รู้ว่าใครมาจัดเนี่ย มาตั้งงามๆอยู่เนี่ย คงมามืดๆดึกๆแล้วเนาะเมื่อวานไม่เห็นมี นั่นแหละ ก็ทำประจำประจำ เทวดาดอกไม้นะ ก็มีอยู่ ไม่ใช่พูดเล่นนะ บริวารของ พระนางสามาวดีเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้ถ้าไม่ลืมจะเล่าให้ฟัง สร้างบุญสร้างกุศล ทีแรกนี่แก รับเงินวันละ8 กหาปณะ ไปซื้อดอกไม้แกเป็นหญิงค่อม นะคืนนี้ค่อยเล่าเนี่ยติดตามตอนต่อไปเนาะ จะยาว บูชาดอกไม้ ไหว้พระสมาทานศีลถวายทาน ฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญภาวนาสิ่งเหล่านี้ก็จะพาไปสู่ภพภูมิที่ดี เมื่อหมด กำลังของบุญแล้ว กลับมาเกิดมนุษย์อีกครั้งเศษบุญเล็กๆน้อยๆทำให้เกิดมามีบุคลิกที่งดงามรูปร่างดีสวดทรงดีผิวพรรณดี หน้าตาดีอวัยวะงดงาม มันไม่ใช่พูดเล่นเนี่ย เราคนเดียวเนี่ยไปส่องกระจกดูดีๆตาเราสองข้างไม่เหมือนกันเนี่ย หูสองข้างไม่เหมือนกันในคิ้วสองข้างไม่เหมือนกันเนี่ย บางคนก็ปากเบี้ยว ดูดิ ฟันไม่งดงาม คอบางคนคอสั้นบางคนคอยาวเอา กำแต่งเนี่ย นิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ย บางคนก็เกินไปเป็น6 นิ้วบางคนก็ขาดไป1บางคน5แต่ว่าคดคดงองอเห็นไหม มันไม่ใช่เรื่องพูดเล่นเนี่ย บางคนขายาวตัวสั้นบางคนตัวยาวแต่ขาสั้น บางทีขาโค้ง เอาขาโค้งโค้งออกข้างนอกบางคน เข่าเข้ามาติดกันแล้ว ขาแบะออกด้านข้าง เห็นไหม ขาข้างหนึ่งขาข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งโตข้างหนึ่งเล็ก บุญทำกรรมแต่งโบราณว่า แต่ว่าเมื่อมันยังเวียนว่ายตายเกิดมันกลับมาแน่ๆแต่คำว่าไปไม่กลับแรกๆมันจะลืมนะมันจะยาวว่าจะพูดน้อยๆเนี่ย คือเวลา เริ่มต้นจากเวลานี่มันแตกแขนงมาเฉยๆหรอกไปไม่กลับ เวลาเนี่ยมันไปไม่กลับมาอีกเลย วันที่29 กันยายนพุทธศักราช 24 ตอนนี้ 8:25 น.มันไปแล้วไปเลย จะจ้างอีกกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านให้เวลาหมุนกลับมาไม่ได้ มีเงินซื้อนาฬิกาเรือนละเป็นแสนเป็นล้าน ต่อให้เรือนละ100 ล้าน ก็ซื้อวันเวลากลับมาไม่ได้ นาฬิกาแพงแต่ซื้อเวลาไม่ได้ ไปไม่กลับ ไม่กลับมา ฉะนั้นวันนี้วันพระ ก็อยากให้ญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งใจให้งดงามงดงาม ให้จิตใจเปี่ยมไปด้วยบุญกุศลด้วยคุณงามความดี มีความอ่อนน้อมอ่อนโยน จะพูดจะจาอะไรเนี่ย ให้มันมีสติหน่อย อย่าคิดว่าตนเองมันเก่งมันแน่อะไรนัก ยิ่งพูดไม่ดีนี่มันยิ่งไม่มีค่ายิ่งไม่มีราคานะ พระเณรในวัดก็เหมือนกัน พระขาวแม่ชีก็เหมือนกัน หรือแม้แต่อาตมาก็เหมือนกัน ถ้าอาตมาพูดไม่ดี โยมก็ได้ค่าอาตมาทันทีเหมือนกันแหละ จากมีความเคารพมีความศรัทธาเดี๋ยวก็ด้อยค่า ถึงเคยเป็นคนเด่นคนดีก็ตามญาติโยมก็เหมือนกันลูกศิษย์วัดเนี่ย คนที่อาตมาเคยไว้เนื้อเชื่อใจวางใจ ให้เครดิต จะแบบไหนชั้นไหนก็เถอะ ถ้าพูดไม่เข้าท่านะราคาลดลงเลยทันที ความไว้เนื้อเชื่อใจก็จะลดลง จะบอกว่าความเมตตาพระอาจารย์ไม่เมตตาโยมแล้วมันก็ใช่เพราะคุณทำตัวเอง การกระทำก็เหมือนกันเป็นพระสงฆ์องค์เณรก็เถอะ ระเบียบกติกาอย่างไร ปฏิบัติอย่างไรอยู่ด้วยกันอย่างไรมันจะมีความสุขสงบร่มเย็น แต่ถ้าทำตัวให้มัน ไม่เหมาะไม่ควร การให้ ความ เมตตาก็ตามวางใจก็ตาม ก็ต้องลดไปตามนั้น เหมือนสิ่งของที่เราจะใช้ ถ้าคุณภาพมันไม่เหมาะ มันไม่น่าไว้ใจแล้วเราจะใช้หรือเปล่า เป็นรถเป็นเรือก็ตามแม้แต่ช้อน เสื้อผ้าอาภรณ์ก็เหมือนกัน ถ้ารู้สึกว่ามันไม่เหมาะในเวลานั้น มันก็ต้องถูกด้อยค่า มันก็มีคุณค่าของมันในตัวแต่มันไม่เหมาะที่จะใช้ในงาน ตรงนั้น สถานการณ์เช่นนั้นสถานที่เช่นนั้นเวลาอย่างนั้น มันไม่เหมาะ ก็ต้องวางไว้ก่อนอาตมาก็เหมือนกัน เหมือนญาติโยมเราหลายๆคนที่ไม่ได้มาวัดเนี่ย เคยบุกเคยสู้เคยทำอะไรด้วยกัน ห่างเหินไป ก็อาจจะด้อยค่าอาตมาก็ได้ ไม่ได้ผิดอะไรเป็นเรื่องปกติ เมื่อไม่สบอารมณ์มันก็เปลี่ยนแปลง สามีภรรยาของเขาจะแต่งงานก็จีบกันบางคนนี่เป็น10 ปี20 ปีด้วย ค่าดองเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสน บางทีเป็นล้านทั้งเงินทองแก้วแหวน ผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นสักขีพยานบางทีไม่ใช่เฉพาะในตระกูลด้วย คนมีหน้ามีตาในสังคมที่ตนเองเคารพนับถือมาเป็นสักขีพยาน อยู่ด้วยกันมา5 ปี10 ปี20 ปีมีลูกมีหลานก็ยังอุตส่าห์แยกทางกันได้ เมื่อมันไม่สบอารมณ์ เพราะคำพูดเนี่ย เพราะคำพูดที่ไม่ประกอบด้วยศีลด้วยธรรม เพราะการกระทำที่ไม่ประกอบด้วยศีลด้วยธรรม คำพูดการกระทำที่มันขาดหลักการและเหตุผล ไม่อยู่ในร่องรอยของศีลของธรรมมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น คำหนึ่งที่เขาพูดกันหลังๆเนี่ย ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว มันไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาเท่าไหร่หรอก ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาไม่ได้เกี่ยวกับฐานะไม่ได้เกี่ยวกับความรู้ ความสามารถอะไรนักหนา แต่ถ้าการกระทำมันงดงาม จะเขียนชื่อตนเองไม่ออก อันนี้ไม่พูดเอาได้โยมลองนึกดีๆนะ เป็นเพื่อนเราก็ตามเป็นแฟนเราก็ตามสามีภรรยาเพื่อนพ้องน้องพี่ ต่อให้เขาอ่านหนังสือไม่ได้เขียนชื่อตนเองไม่ถูก ความสามารถอะไรก็ไม่ได้โดดเด่นมากนัก แต่เขามีความซื่อสัตย์ ภาษาคนธรรมดาเราก็คือซื่อสัตย์จริงใจต่อกันอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยม เขาทำงานในส่วนที่เขาถนัดตัดหญ้าเขาก็ทำอย่างดีล้างถ้วยล้างจานเขาก็ทำอย่างดีแต่เขาไม่เคยพูดให้ใครต้องกระทบกระเทือนจิตใจ การกระทำไม่ได้เอาเปรียบ ไม่ได้ดูหมิ่นถิ่นแคลนใคร รู้สถานะตนเองเป็นอย่างดี มีความเคารพศรัทธาในพระศาสนา โยมจะไว้ใจเขาไหม วางใจเขาไหม เมตตาเขาไหม และอีกฝั่งหนึ่ง ความรู้ก็ดี ฐานะก็ดี หน้าตาก็ดี ความสามารถก็ดีด้วย แต่ดูหมิ่นคนอื่น ดูถูกคนอื่น เอาเปรียบคนอื่น ไม่ให้เกียรติคน พูดมาแต่ละครั้ง เหมือนน้ำกรด เหมือนน้ำร้อน เหมือนหอก เหมือนดาบ ทิ่มแทงจิตใจผู้คน การกระทำทางกาย ก็เหมือนกับด้อยค่าคนอื่น ยกตนข่มท่านอยู่บ่อยๆบ่อยๆ โยมจะว่ายังไง ถ้าเป็นสามีโยม เอาลองดูสิ พูดมาแต่ละครั้งก็ดูหมิ่นภรรยา หาว่าโง่ หาว่าเซ่อ ถ้าเป็นภรรยาก็ดูถูกสามี บ่นถึงอุปการีเอามาเล่นบ่อยๆ สวยเหมือนดั่งนางฟ้า ร่ำรวยเป็นหมื่นล้าน เงินทองเราใช้อีกกี่ชาติก็ไม่หมด แต่ว่าคำพูดการกระทำมันดูหมิ่นดูแคลน กิริยาท่าทางมันไม่เหมาะไม่ควร ทำให้ขายหน้าเพื่อนพ้องพี่น้องอยู่บ่อยๆ โยมมีความสุขไหมกับชีวิตแบบนั้น ฉะนั้นตัวศีลตัวธรรมเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด หลวงปู่พุทธทาสพูดไว้ยังไงก็ไม่ผิด อีกกี่ล้านชาติก็ไม่ผิด ถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ จึงอยากเชิญชวนเราทั้งหลายเนี่ยเป็นกำลังแห่งธรรมะ เป็นกำลังของธรรมะ เป็นแบบไหน เป็นทหารของพระพุทธเจ้า เป็นทหารของธรรมะเนี่ย เป็นอย่างไร ทำหน้าที่ตนเองสิ ทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ก่อน เป็นมนุษย์ให้มันได้ หลวงปู่พุทธทาสว่าอีกแล้ว <coughs> ทุกคนน่าจะท่องได้บทกลอนบทนี้ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเนี่ย เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ใจมันสูง ใจมันประเสริฐ ใจมันงดงาม ประกอบด้วยศีลด้วยธรรม มีความเมตตาเอื้อเฟื้อเกื้อกูล คนอ่อนน้อมถ่อมตนนี่คือจิตใจสูงเด้ ฟังดีๆเด้อ คนอ่อนน้อมอ่อนโยนนี่คือจิตใจเขาสูง แต่คน แข็งกระด้างยกตนข่มท่านอวดรู้อวดเก่งนั่นจิตใจมันต่ำ มันตรงกันข้ามเด้ อย่าเชื่อได้โยมมีสมองได้กินข้าวได้ นั่นแหละ อ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้กาลเวลารู้สถานที่ สถานที่อย่างนี้วางตนอย่างไร พูดอย่างไร บุคคลเหล่านี้อยู่กับคนกลุ่มนี้เนี่ย จะพูดแบบไหนจะเหมาะจะควร เวลาอย่างนี้จะทำตัวยังไงวางตนยังไงพระพุทธเจ้าสอนหมดนี่ จะไปมรรคผลนิพพานแต่ไม่รู้เรื่องอย่างนี้ ก็อาตมาก็ไม่รู้นะ แต่อาตมาว่ามันควรจะ ครบ ทุกรสทุกชาติในธรรมะ เหมือนนกยูงมีดีที่แววขนหลวงปู่ใช้คำว่าเหมือนหนึ่งยูง เราจะว่ายูงที่กัดคนนี่บ่ หมายถึงนกยูง เวลามันลำแพนเนี่ยมันงามมันงาม มีดีตรงนั้น ฉะนั้นเนี่ยวันพระ ก็เลยถือโอกาสพูดอย่างนี้ให้เราเป็นทหารของธรรมะเป็นทหารของพระพุทธเจ้าด้วยการกลับมาทำหน้าที่เริ่มต้นจากหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ มีจิตใจที่อ่อนโยนงดงามมีศีลมีธรรม ใจสูงก็คือมัน สูงจากอำนาจของกิเลสที่จะกดข่มมันได้ จิตใจที่ความโลภยังบังคับยังกดข่มอยู่ จิตใจที่ความโกรธยังกดข่มไว้ได้อยู่ จิตใจที่ความหลงกดข่มไว้ได้อยู่เนี่ย สูงเมื่อไหร่ เรียนสูง ตระกูลสูง วรรณะสูง ยศตำแหน่งสูง แต่ว่าจิตใจต่ำมีค่าไหม โยมลองนึกดูดิ การศึกษาสูงตำแหน่งการงานสูงตระกูลสูง แต่ว่าการประพฤติต่ำๆเนี่ย ค่ามันอยู่ที่ไหน มีค่าไหม ความรู้ต่ำ ตระกูลต่ำ ตำแหน่งต่ำๆเก็บขยะ ล้างท่อถนนดูดซ่วม แต่จิตใจเขาดี รักพ่อรักแม่กตัญญูต่อพ่อแม่มีศรัทธาในพระศาสนา พูดจาดีมีน้ำใจ ระหว่างสองคนนี่โยมจะคบใคร เห็นคุณค่าของศีลของธรรมหรือเปล่า นั่นแหละ นะ เมื่อมาทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์แล้ว หน้าที่ของพ่อแม่ หน้าที่ของสามีภรรยา หน้าที่ลูกหน้าที่เพื่อน หน้าที่พี่หน้าที่น้อง หน้าที่เจ้านายหน้าที่ผู้ใต้บังคับบัญชาหน้าที่พลเมือง สำคัญอยู่ด้วย หน้าที่พลเมืองในแผ่นดิน หน้าที่ของศาสนิกชน เมื่อเราตระหนักตรงนี้พยายามทำให้มันงดงาม เพราะเราทำหน้าที่เมื่อไหร่นั่นคือเราปฏิบัติธรรม หลวงปู่พุทธทาสบอกว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม ทำหน้าที่ธรรมะคือหน้าที่ เมื่อเราทำหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้องจะทำการทำงานมันมีสติกำกับอยู่นั่นคือการปฏิบัติธรรมไม่ใช่มานั่งหลับตา เท่ๆอย่างนี้คือการปฏิบัติธรรมอย่างเดียว มาเดินจงกรม ในรูปแบบเป็นการปฏิบัติธรรมตรงนั้นพอเลิกจากตรงนั้นแล้ววุ่นวายเลยทีนี้ มันน้อยเวลามานั่งสมาธินี่น้อยๆเดินจงกรมน้อยๆวันหนึ่ง5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงถ้าอย่างมาก10 ชั่วโมงก็ยังน้อย แต่ว่าเวลาใช้ชีวิตปกติล่ะ มันมีมากกว่านั้น ดังนั้นถ้าเราทำงานคือกำจัด ความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนที่พูดเมื่อคืนก็พูดบ่อยๆนะ ทำลายความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนให้มันจางลงเบาลงจางลงเบาลงนะ นั่นนะ คือการปฏิบัติธรรมเช็คยอดสรุปนะว่าการปฏิบัติธรรมเรามันได้ผลหรือไม่ได้ผล สอบผ่านหรือไม่ผ่านก็ดูที่ว่า ความโลภลดลงไหม วันเวลาผ่านไปเนี่ย ตรวจสอบดูว่าความโลภเรามันลดลงไหม ความโกรธเรามันลดลงไหม ความลุ่มหลงมันลดลงไหมความเห็นแก่ตัวมันลดลงไหม ความรู้สึกอยากเอารัดเอาเปรียบคนเนี่ยมันลดลงไหม ยกตนข่มท่านดูหมิ่นดูแคลน คนอื่นเนี่ยมันลดลงหรือเปล่า ถ้าสิ่งเหล่านี้ลดลงแม้ไม่ได้เดินจงกรมเลยปีละก้าวก็ไม่ได้เดิน ปีละ1 นาทีก็ไม่ได้นั่งสมาธิแต่มีความสำรวมระวังอายชั่วกลัวบาป ระมัดระวังอยู่ ความโลภลดลงเรื่อยๆ ความโกรธความอาฆาตพยาบาทจองเวรถือเนื้อถือตัวลดลงเรื่อยๆ ความเมตตาเห็นอกเห็นใจอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้คนต่อสัตว์เล็กสัตว์น้อยมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆใครเป็นคนเจริญใครเป็นคนก้าวหน้า ใครได้รับประโยชน์ จากพระศาสนา ดูตรงนี้เลย แม้ไม่มีเงินบริจาคบาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็ไม่มีแต่ว่าจิตใจอ่อนโยนจิตใจนุ่มนวลมีความเมตตาต่อเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายมากขึ้น หน้าที่ที่ตนเป็นอยู่ พ่อแม่สามีภรรยา มันละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นถูกต้องมากขึ้นถูกต้องมากขึ้นพูดจาก็ถูกต้องมากขึ้น การกระทำก็ถูกต้องมากขึ้นทุกวันทุกวัน นั่นแหละความเป็นมนุษย์คุณค่าของความเป็นมนุษย์คุณค่าของความเป็นพุทธบริษัท มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะวันนี้อนุโมทนาสาธุ